จ้างมา 300,000 กว่านะครับ ก็คงจะ สนุกสนานเต็มที่นะครับ วันนี้สอดแจงจางปางได้ครับพี่น้องครับ แล้วก็ประชาสัมพันธ์ งานวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ รัฐมนตรี กระทรวงวัฒนธรรมท่านจะเดินทางมาที่วัดโพธิ์ศรีทุ่งนะครับ ท่านจะมานมัสการหลวงพ่อทองคำด้วยนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องเราไปร่วมต้อนรับนะครับ งานทุ่งฝน นมัสการหลวงพ่อทองคำนั้นจัดวันที่ 20 นะครับ กับวันที่ 21 มีนาคม ใกล้ๆจะถึงนี้นะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องไปร่วมสนุกสนานด้วยกันทำบุญด้วยกันนะครับ ในวันที่ 20 ก็จะมี การประกวดนะครับ มีพิธีเปิดนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเราท่านราชันสุนหัวนะครับ ท่านก็จะมา เป็นประธานในการเปิดงานนะครับ ในวันที่ 20 นะครับ ตอนเช้า 9 นาฬิกานะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องเราไปร่วม นะครับ แล้วก็จะมีการประกวดต่างๆนะครับ ในวันที่ 20 นะครับ ตอนเย็นก็จะมี รำวงย้อนยุคนะครับ จ้างมานะครับ เต้น สนุกสนานกันนะครับ นอกจาก รำวงย้อนยุคก็มี นักร้องนะครับ นักร้องด้วยนะครับ ที่จ้างมาที่ร้องเพลง เอาบกพวกมาฝากป้า ครับ ผมก็ได้ฟังดูอยู่นะครับ ก็สนุกสนานกันในวันที่ 20 นะครับ ส่วนวันที่ 21 นั้น ก็จะมี หมอลำนะครับ มีหมอลำ มีขบวนแห่นะครับ ตอนเย็นก็จะมีขบวนแห่ ทั้งอบททั้ง 5 อบทนะครับ ก็จะมีขบวนแห่ครับ ก็ ท่านสสก็มานะครับ ก็ให้สนุกสนานวันที่ 21 พบกันนะครับ หมอลำคณะใหญ่ด้วยครับครับ ท่านสสคงมาถึงแล้วกราบเรียนเชิญท่านสสภานุพรวัฒนานะครับตบมือให้เกียรติท่านด้วยครับ ครับ ท่านเป็นสส เขตบ้านดุงทุ่งฝนของเรานะครับ วันนี้ท่านมาเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ในการเปิดหมอลำนะครับ ในทุ่งฝนวันที่ 21 ท่านก็จะไปเปิดหมอลำที่ทุ่งฝนด้วยนะครับครับ ในโอกาสนี้ ก็ท่านมาพอดีครับ ก็กราบเรียนเชิญท่านได้กล่าวเปิดหมอลำ เปิดการในวันนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับ ท่าน นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลทุ่งฝนครับท่านสทนะครับทุกท่าน ท่านสจพิทักษ์ ซึ่งเพิ่งได้รับ รองมาหมาดๆนะครับตอนนี้เป็นสจเต็มตัวแล้วนะครับ นะขอเสียงปรบมือให้ท่านพิทักษ์หน่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับผมไม่ใช่พระเอกหมอลำนะครับ แต่ว่าไฟมันส่องแล้วผมมองไม่เห็นท่านเลยนะครับเลยต้องขออนุญาตมายืนใกล้ๆนะครับ ตอนที่ ได้รับ หนังสือเชิญนะครับ บอกว่าให้มาเปิด หมอลำ ที่บ้านโนนสะอาดหน่อยนะครับวัดสุขสะอาด ผมก็ไม่คิดนะครับ ว่าคนบ้านโนนสะอาดที่จะใจใหญ่ขนาดนี้นะครับตอนแรกผมคิดว่าเป็นหมอลำซิ่งนะครับเหมือนตามบ้านทั่วไปนะครับแต่นี่ท่าน เล่นหมอลำใหญ่นะครับคือใจใหญ่นะครับก็ต้องขอ ชมนะครับชื่นชมกรรมการหมู่บ้านนะครับรวมทั้งพี่น้องบ้านโนนสะอาดนะครับ แล้วก็ต้องขอแจ้งข่าวนะครับ วันนี้พวกเราสนุกสนานนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับผมก็ได้เชิญท่านรัฐมนตรีนะครับว่าการกระทรวงวัฒนธรรมมานะครับ มาเนี่ยคือตั้งใจมากๆนะครับกว่าจะเชิญรัฐมนตรีมาเนี่ยต้องเที่ยวไล่เที่ยวขื่อนะครับไปกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยหลายรอบนะครับ ที่ถ้าเรียนเชิญท่านมาเนี่ยท่านจะมาพร้อมปลัดกระทรวงวัฒนธรรมนะครับท่านจะมาพร้อมอธิบดีกรมศิลปากรนะครับ ท่านจะมาที่วัดโพสีทุ่งของพวกเรานะครับในวันพรุ่งนี้นะครับก็ประมาณสัก 10 โมง 11 โมงนะครับก็ท่านใดว่างก็ขอไปเรียนเชิญนะครับตอนไปเนี่ยผมก็ไปบอกท่านนะครับบอกว่าอยากจะเรียนเชิญมาที่อำเภอทุ่งฝนนะครับ ที่มาเนี่ยอยากจะให้พวกเราเนี่ยร่วมกันนะครับ ไปขอนะครับ จะให้ขอมนดกนะครับให้กับองค์หลวงพ่อทองคำของเรา ผมไปเรียนกับท่านนะครับเป็นพระพุทธรูปเก่านะครับก็ประมาณ1,000 ปี รุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อพระไสยนะครับพระสุขพระไสยหลวงพ่อพระชัยเชษฐา นะครับแต่องค์อื่นนี่ดังหมดแล้วนะครับยังเหลือหลวงพ่อทองคำคนไม่ค่อยรู้จักนะครับมีแต่คนละแวกนี้ที่รู้จัก แล้วก็บอกท่านว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่แล้วก็เคยโดนโจรกรรมด้วยนะครับขโมยลักไป แต่ว่าด้วยปาฏิหาริย์เราก็ได้คืนมานะครับทีนี้ที่ประดิษฐานของท่านนี่นะครับ เดิมก็เป็นศาลาไม้นะครับซึ่งปลวกกินเขาก็รื้อไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องเอา ท่านนิมนต์ท่านไปอยู่บนศาลาสูงนะครับชั้น2ซึ่งไม่สะดวกนะครับกับคนไป กราบนมัสการนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปองค์น้อยๆนะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับผมบอกท่านว่ามี1,000 กว่าองค์เกือบ 2,000 นะครับ ท่านก็บอกโอ้ยทำไมเยอะจังผมก็เลยบอกว่าอำเภอทุ่งฝนนี่อยู่ติดกับบ้านเชียงครับก็มีวัฒนธรรมเก่าแก่ท่านก็เลยอ๋อนะครับแล้วก็บอกท่านด้วยนะครับเพราะว่าความไม่ปลอดภัยนะครับของ เรียกว่าเป็นพระพุทธรูปของพวกเราทุกคนเนี่ยนะครับ องค์น้อยๆนะครับ จากพันกว่าองค์เนี่ยหายหมดนะครับโดนหยิบไปทีละองค์สององค์ สมบัติของชาวทุ่งฝนนะครับ เหลืออยู่สัก 70-80 องค์นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเรียนเชิญท่านมาเพื่อจะให้พวกเรานะครับ ผู้แทนของเราเนี่ยนะครับ ยื่นหนังสือขอ มณฑปนะครับ เป็นมณฑปใหญ่นะครับ ให้ประดิษฐานหลวงพ่อของพวกเรา ประดิษฐานพระพุทธรูปองค์น้อยๆของพวกเรานะครับ ให้มีความมั่นคงปลอดภัยนะครับ ให้เหมาะนะครับ ให้เหมาะสมกับฐานะของหลวงพ่อทองคำของเรานะครับ อนาคตก็จะเป็นที่คนมากราบสักการะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยว กระทรวงท่องเที่ยวก็จะทำการโปรโมทนะครับ ให้เป็นสายของการท่องเที่ยวเลยมาบ้านเชียง มากราบหลวงพ่อทองคำแล้วก็ไปคำชะโนดจะเป็นสายของการท่องเที่ยว อนาคตคนก็คงจะมาแวะเวียนมาที่อำเภอทุ่งฝนของเรานะครับ อันนี้มีความตั้งใจมากๆ ผมก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับ กว่าท่านรัฐมนตรีจะมา ท่านใดว่างขอเชิญวันพรุ่งนี้นะครับ แล้ววันที่ 21 มีนาผมลงรถมาก็เห็นท่านนายกท่านก็ แจ้งพวกเราไปแล้วนะครับ ก็ผมได้ประสานของบของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนละกระทรวงกันพรุ่งนี้วัฒนธรรมนะครับ วัน 21 มีนานะครับ เราก็ได้งบมา 1 ล้านบาทนะครับ เราก็จะมีหมอลำใหญ่นะครับ ทราบว่าเป็นปฐมบันเทิงศิลป์นะครับ วันที่ 21 มีนานะครับ นะวันนี้ก็เต็มที่แล้วก็ไปพักผ่อนเดือนหนึ่งนะครับ เดือนหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมเองก็ขอแจ้งพี่น้องนี่แหละนะครับ ว่าก็ได้ทำงานนะครับ สำคัญนะครับ เพื่อชาวอำเภอทุ่งฝนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วล่ะครับนะพี่น้องก็คงจะเตรียม ฟังนะครับ หมอลำคณะของเรานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเองเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้จัดนะครับ ก็คือทาง บ้านโนนสะอาดนะครับ รวมทั้งท่านนายกเทศมนตรีนะครับ ท่านสนองปันเชียงวง ท่านสจพิทักษ์นะครับ แล้วก็ทีมงานรองนายกทีมงานสจนะครับ ทีมงานผู้นำบ้านโนนสะอาดทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันจัดงานขึ้นนะครับ ก็ขอให้การจัดงานในครั้งนี้นะครับสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการนะครับ แล้วจัดงานบุญก็อย่าลืมทำบุญด้วยนะครับ อย่าลืมแวะซุ้มทำบุญสักหน่อยนะครับ ก็ให้ เป็นบุญเป็นกุศลกับพวกเราสืบต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ ก็มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ วันนี้มางานบุญทำบุญนะครับ ก็ให้มีสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาครอบครัวอบอุ่นนะครับ ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลา อันเป็นมงคลเลิกแล้วนะครับ ดนตรีก็พร้อมผู้ฟังก็พร้อมนะครับ ก็ผมเองนะครับสสของพวกเราทุกๆท่านนะครับ ก็ขอกล่าวเปิดงานมหรสพงานบุญพเวทนะครับ ของวัดสุขสะอาด บ้านโนนสะอาด ของพวกเราณบัดนี้ครับ
ครับขอเสียงตบมือให้กับท่านสสนายแพทย์ภานุพรวัฒนาสักครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับ
หัวซักหัวความมาละ
สอบทดสอบ
จากเบื้องภูเนาะ ฝากคลิปนี้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับสสเปิดงานแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมสวัสดีครับ แจ้งข่าวกับ แจ้งข่าวดีให้กับชาวพี่น้อง ทุกคนทั่วประเทศไทยนะครับผมว่ามี พระพุทธรูปทองคำอยู่ นี่นะ
ทดสอบครับ
ครับ
เอาครับในช่วงนี้ก็